คือวันนี้นะครับทุกคนพี่เนี่ยก็จะมาทำคลิปแกล้งไอ้เปียกนะครับเพราะว่าไอ้เปียกเนี่ยมันไม่ยอมลงคลิปเลยเว้ยผมเลยหงุดหงิดมากๆนะครับคือผมเนี่ยจะให้ไอ้เน็กเนี่ยทักจีบดิวนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะส่งรูปให้เปียกนะครับมันอ่านแล้วด้วย
มึงทำเหี้ยอะไรไว้สัสโทษ
เอ้ย
โทษเหี้ยอะไรโทษเหี้ยอะไร
ยิงเออ
โอเคครับผมก็สวัสดีชาวฟีฟ่าชาวฟีฟ่าชาวกันท่า
เฮ้ยเฮ้ย
ชาวพีบีชาวพลอยแบงค์
เฮ้ยกูอยากใจหรอ
ชาวเลซิตี้กันด้วยนะครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่าน
เฮ้ย เฮ้ย
กันด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับทุกคนพี่เนี่ยก็จะมาทำคลิปอะไรรู้ไหมครับทุกคนคือวันนี้นะครับทุกคนพี่เนี่ยก็จะมาทำคลิปแกล้งไอ้เปียกนะครับเพราะว่าไอ้เปียกเนี่ยมันไม่ยอมลงคลิปเลยเว้ยผมเลยหงุดหงิดมากๆนะครับแผนการของเราในวันนี้คืออะไรรู้ไหมครับทุกคนคือผมเนี่ยจะให้ไอ้เน็กเนี่ยทักจีบดิวนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะส่งรูปให้เปียกนะครับมึงไหวไหม
มันจะไม่กระทืบผมเหรอ
ไม่รู้กูไม่รู้ไงมึงเอามึงช่วยกูทำคลิปได้ไหมล่ะ
ได้เพื่อพี่แต่ว่าถ้าผมเข้าโรงพยาบาลอะไรอ่ะไอ้เหี้ยเผือก
อ่ะเดี๋ยวกูเอาเข้าโรงพยาบาลให้
มวยมันเหมือนมวยปั้มด้วยเปียกอะเผื่อมันทุ่มผมลงอะผมเป็นไง
แต่กูไม่ก็กูไม่รู้
รับผิดชอบผมเลย
แล้วก็กูไม่รู้ไงโอเคป่ะ
เผื่อผมตายมา
มึงมึงสู้ไหวอยู่แล้วมึงเป็นนักมวยอ่ะอ่ะมึงลองตั้งการ์ดโชว์ดิอ่ะไปแล้วฟ้ามันใหม่ลุกตั้งการ์ดดิไม่ลุกลุกตั้งการ์ดดิลุกดิเออแข็งแข็งแรงหน่อยเวลาเปียกจะมาต่อยมึงแข็งแรงเลยเอามึงแข็งแรงก่อนมึงแข็งแรง
อ่ะ เอ้ยบ้ามันไหนอะไร เออก็รู้แล้วเออ เออ เอาเขาแข็งแรงแล้วเนี่ย
เอาแข็งแรงแล้วมองกล้องดิเออแบบ
เดี๋ยวเขาก็เอาไปร้อยอีก
เอางี้เอางี้เพิ่งอย่าเพิ่งแต่ลุกลุกลุกเออลุกลุกลุก
เฮ้ยแมว เฮ้ยวิ่งมีแต่ก้างพี่
เออก็ลองดูมันเหมือนนักมวยดีเออเร็วเร็วนี่เร็ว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 
ไม่เอาพี่ พี่ยิง
มาเร็วมาเร็วเร็วเอามาเอามาดิเอามาดิมาดิโอเคอ่ะ
เฮ้ยพี่คิงโอ้ โอ้
เร็วเร็วเร็ว
มันมีแต่ก้างเว้ยเหมือนคนด่าเลยนะ
เร็วอย่าเพิ่งน้อง
เฮ้ย
อ่ะอย่างนี้ทำอย่างนี้เร็วลุกมา
เฮ้ย เฮ้ยพี่ยิงอย่ามัน
เฮ้ยไม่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  มาเร็วนี่อย่างนี้
มันมีแต่ก้างมีแต่อะไรอ่ะเออ เฮ้ยเอาเสื้อมาโอ้ เราว่ามาขายมาอะไรอ่ะบอกแกล้งเขามาขายกูอ่ะ
โอเคนะครับทุกคนก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะส่งเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังก่อนคือจริงๆมันมีเยอะกว่านั้นอันนี้คือแค่คร่าวๆนะครับว่าคือผมเนี่ยให้เน็กเนี่ยพิมพ์ไปแล้วนะครับว่าเออทำอะไรอยู่ตื่นหรือยังเดี๋ยววันนี้ไปดูหนังกันไหมแล้วผมก็เตรียมกับดิวด้วยนะครับดิวก็ตอบตกลงที่จะไปแล้วก็คุยกันตั้งแต่เมื่อวานเลยแล้วก็วันนี้แบบยาวเลยนะแบบยาวเถือกเลยคือแบบเต็มระบบอ่ะคือแกล้งเต็มระบบอ่ะคือคิดให้มันคิดว่าเป็นจริงเต็มระบบอ่ะมึงก็ต้องต่อต่อยกับมันให้ได้
โอ้โหเอางั้นเลยนะ
เออไหวไหม
ไหวมาเนี่ยได้หมดอ่ะผมใส่หมดได้หมดอ่ะได้หมดเลยอ่ะ
เดี๋ยวถ้ามันต่อยมึงเดี๋ยวกูช่วยมึงด้วย
ได้ไม่มีปัญหา
ไม่ได้ช่วยต่อยไม่ได้ช่วยต่อยมันนะช่วยกระทืบมึงอะ
โอ้โห
<laughs> โอเคก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะส่งให้เปียกเลยนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเน็กมึงไปรอที่ห้องเลยแล้วก็ผมบอกก่อนว่ากล้องอ่ะผมตั้งไว้ที่นั่นตัวหนึ่งแล้วนะครับไปรอเลยไปรอเลยเดี๋ยวกูจะไปดูมึงไงโอเคไหมถ้ากูส่งมาปุ๊บมันอ่านปุ๊บมึงซวยเลยนะ
ได้ โอเคได้ ได้
มึงซวยเลยนะโอเคโอเค
เออผมใส่กับมันเอง
โอ้โห โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวผมนี่จะส่งให้เปียกเลยนะครับ มา เดี๋ยวผมส่งให้เปียกก่อนทำไมไอ้เน็ก มันทำแบบนี้กับมึง วะ นี่นี่นี่ มันอ่านแล้วด้วยมันน่าจะอยู่หน้าคอมนะครับทุกคนโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยขึ้นไปดูไอ้เน็กก่อนนะครับเดี๋ยวมันโดนซ้อมปางตายนี่ซวยเลยนะทุกคนโอเค
A few moments later.
ว่าไงเพื่อน
มึงทำเหี้ยอะไรไว้สัส
ทำอะไร
มึงคุยเหี้ยกันเดียว
คุยนิดหน่อยเพื่อน
คุยหน่อยเหี้ยอะไรมึงจะไปกินข้าวอะไรกัน
พาน้องเขาไปดูหนังน้องเขาไม่มีเวลเขาอยากดูหนัง
ดูหนังเหี้ยอะไรมึงไอ้ควาย
ไม่ก็ดิวเขาอยากไปดูหนัง
แล้วแล้วแล้วมึงทำไมอ่ะมึงมึงมึงต้องพาเขาไปดูหรืออะไรกูตลกไหมมึงตลกเหี้ย
ไม่เพื่อน <laughs> กูบอกเพื่อนไม่ก็น้องเขาไม่มีเพื่อนไปดูหนังบอกว่าทาลิปอะไรไปซื้อลิปซื้ออะไร
ไม่กูพาเขาไปก็ได้เหี้ยถึงจะเลิกกันแล้วอ่ะ
ไม่แต่น้องเขาบอกให้กูพาไปไง
มึงต้องมึงเสนอตัวเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
ไม่ก็น้องเขาบอกอ่ะกูก็ต้องไปใช่ไหมอ่ะ
ไม่แล้วแล้วคือมึงไม่เกรงใจกูเลยฮะ
ไม่ก็กูเกะ
คือมึงจะทำยังไงก็ได้
ก็มึงเลิกกับดิวไปแล้วไง
คือคือมึงนอนเสียบเลยวัน
ไม่เพื่อนแต่ว่ามึงก็เลิกกันไปแล้วไง
แม้แต่มึงฟาร์มคนดีอะไรกูเห็นนะ
กูก็อยากพาน้องเขาไปไงน้องเขาไปคนเดียวเผื่อว่ามีคนมาอะไรไง
ไอ้เหี้ยอะไรมึงมึงรถเหี้ยอะไรควายที่มึงทำอย่างนี้คือมึงอยากจีบใช่ปะหรือมึงหรือมึงหรือมึงต้องการอะไรหรือมึงชอบเขา
ไม่ก็เพื่อน ไม่ก็คนสองคนมันชอบกันเพื่อนกูก็ชอบไง
แล้วเขาชอบมึงเปล่ามึงชอบเขาแล้วเขาชอบมึงเปล่าหรือมึงเสนอตัว
ไม่ได้เสนอตัวน้องเขามาชวนกูไปดูหนังดูอะไรไง
เขาชวนเหรอ
ใช่
เขาพูดเหรอว่าเขาชวนมึงอ่ะ
ใช่เพื่อนใช่กูเป็นคนชวนเขา
มีแต่มึงหรือเปล่าที่ทักไปหาเขาอ่ะ
ไม่กูเป็นคนชวนเขาแต่เขาชวนกูไปทางเอ้ยเพื่อนใจเย็น
ฮะ ฮะไอ้สัตว์ ตลกกูอะไรไอ้สัตว์เหี้ย
เอ้ยกูก็เพื่อนมึงนะเว้ยจริงๆอ่ะ
แล้วเพื่อนแล้วมึงทำอย่างนี้มึงกลัวอะไร
ไม่ก็มึงไปทำเหี้ยใส่เขาก่อนไง
ทำเหี้ยอะไร
เอ้ยเพื่อน
ทำเหี้ยอะไร
เฮ้ยกูเพื่อนมึงนะเนี่ย
ไอ้สัตว์กูตลกเหรอกูยิ้มปะฮะกูยิ้มปะ
กูมึงเอ้ย ไม่กูขอโทษได้ไหม
กูยิ้มปะ
เออ
กูยิ้มปะไอ้สัตว์ฮะ
กูขอโทษได้ไหม
ฮะ
เฮ้ยเพื่อนมึงใจเย็นเลย
กูยิ้มปะ ตลกเหรอไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
เฮ้ยใจเย็นเพื่อน
กูไม่ตลกไอ้เหี้ยถึงกูจะเลิกกันอยู่แล้วแต่กูแบบ
ไม่ก็กูชอบเขาไงเพื่อน
อ๋อนี่คือมึงชอบเขา
ใช่กูชอบเขา
มึงชอบเขาใช่ไหม
ใช่
ชอบเขาเหี้ยอะไรสัตว์มึงขำเหี้ยอะไรกูตลกมากป่ะไอ้สัตว์
เฮ้ยเพื่อนกูชอบเขา ทีนี้มึงจะไปห่วงทำไมตอนมึงคบกันกับเขาทำไมมึงไม่ดูแลเขาดีๆล่ะเพื่อน
ไม่เกี่ยวมันจะกูจะได้ใจเขาก็แล้วแต่เรื่องของกูไอ้สัตว์มึงเสือกเหี้ยอะไรฮะเสือกเหี้ยอะไร ฮะ
เฮ้ยเพื่อนใจเย็นใจเย็นเพื่อน
เสือกเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเพื่อน
เหี้ย ห่วยตลกมากป้าไอ้เหี้ย
ก็มึงดูแลเขาไม่ดีไงกูก็อยากเหมือนกัน
เดี๋ยวกูบอกพี่คิงด้วย เดี๋ยวกูบอกพี่คิงด้วยอยากยิ้มเหี้ยอะไรอยากยิ้มเหี้ยอะไร
เฮ้ยเพื่อนกูขอโทษมึงเอากูเลยเนี่ยเหรอ
อยากยิ้มเหี้ยอะไร มึงคิดว่ากูเล่นเหรอไอ้สัตว์
ไม่กูขอโทษแต่ว่ากูชอบเขาจริงๆเว้ยกูชอบดิวจริงๆนะกูก็ไม่บอกใครมานานแล้วใช่
คือมึงชอบเขาแล้วเขาชอบมึงไหม
ก็เขาตอบกูเขาน่าจะชอบอ่ะ
คุยนานยังคุยนานยัง
เพิ่งเพิ่งได้สักประมาณสองสามวันเองสองสามวัน
สองสามวัน
ใช่เพื่อน เฮ้ยเพื่อนเฮ้ย
เหี้ย
เฮ้ย
เหี้ยอะไร
เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็น
ฮะ เหี้ย ตัวตลอดวันเหี้ยไอ้สัตว์ฮะตลอดวันเหี้ยอะไร
เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนใจเย็นเลย
กูถามมึงคุยกันนานยัง
ค่อยๆคุยกันก็สองสามวันกูกูชอบเขาเหมือนกันเพื่อน
มึงนั่งดิมึงนั่งดิสัตว์
เออเพื่อนเฮ้ยเพื่อน
ในเกมอะมึงคุยกันไหมในเกมอะ
ก็มีนิดหน่อยในเกมอะ
นิดหน่อย
นิดหน่อยใช่
มันก็คือคุยมึงรู้ไหม
ใช่เพื่อนกูขอโทษแต่ว่ามึงดูแลเขาไม่ดีเองอะกูก็เฮ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็น
ฮะ เหี้ย มึงนั่งไอ้สัตว์มึงนั่งยิ้มคุยอะไร
ใจเย็นเพื่อน
ยิ้มคุยคุยยิ้มอะ
เฮ้ยเฮ้ยแล้วมึงจะห่วงเขาทำไมมึงเลิกไปแล้วอ่ะ
มันไม่เกี่ยวเพื่อนมันจะอะไรมาโหมึงเป็นเพื่อนกูอ่ะมึงควรไปหน้ากูเว้ยถึงจะเลิกกันแล้วอ่ะ
ใช่เพื่อนแต่ว่ากูชอบเขาจริงๆเว้ยอันเนี้ยกูสาระเลย
ชอบดานยัง
นานแล้วชอบตั้งแต่วันแรกที่เจอกันน่ะ
ฮะ
ในเกมอ่ะ
ในเกม
ใช่เพื่อน
แล้วมึงรู้เหรอว่าเขาเป็นใครในเกมอ่ะ
รู้ดิกูรู้
หมายถึงข้างนอกดิเอาหมายถึงข้างนอกข้างนอก
ไม่ ข้างนอกกูก็รู้ไงก็ทักทายกันอยู่
ชอบตอนไหนข้างนอกชอบตอนไหน
ประมาณไม่กี่เดือนที่แล้วอ่ะกูก็เริ่มชอบไง
โอ้ยเฮียมึงแบบ ตอนมึงทำอย่างงี้ไม่ถูกต้องเว้ยเฮียมึงคือมึงทำอย่างเงี้ยมันมันแบบมันเหมือนมันเหมือนเหมือนกินต่อเพื่อนอะถึงกูจะเลิกกันแล้วถึงกูจะแบบเป็นพี่น้องกันหรืออะไรมันมันไม่เกี่ยวเพื่อนเว้ยมึงควรไว้หน้ากูเว้ย
นั่นแหละดูแลเขาไม่ดีเว้ยกูแค่แค่อยากดูแลเขาเว้ย
เกรงใจมีบ้างเกรงใจอะ
แล้วมึงห่วงเขาอย่างนี้มึงยังรักเขาอยู่หรอ
มัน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 มาถามรักไหมมันก็มีรักบ้างเฮียแล้วแล้วมึงทำไมอะฮะ
ยังกูเห็นเขาดูเลยเฮ้ยไม่ทำไมเพื่อนกูเห็นมึงดูแลเขาไม่ดีเปียกใจเย็น
ทำไม ไอ้สัส ดูแลไม่ดียังไงมึงรู้เหรอฮะมึงรู้เหรอ
ใช่ กูก็ดูเฮ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็น
ฮะไอ้สัส มึงนั่งนั่งมึงนั่งยิ้มเฮียมึงนั่งไอ้สัส
ใจเย็น เออใจเย็นเพื่อนมึงก็ใจเย็น
โอ้ยกูกูไม่ใจเย็นแล้วไอ้เฮียแต่ถ้าเป็นอย่างงี้มันก็ต่อยกูไปจัดจบกูทืบมึงด้วย
มึงดูมึงกับกูดิกูต่อยไม่ได้เว้ยเพื่อน
ต่อยไม่ได้เฮียอะไรนะไอ้สัสยิ้มเฮียมึงยิ้มมึงหยุดยิ้มดิ
เฮ้ยเพื่อนใจเย็น เออกูขอโทษเออกูก็ชอบเขาจริงอ่ะ
ชอบเฮียไอ้สัสเอามึงใส่กูเหรอไอ้สัสมึงมาใส่กูดิมา
เฮ้ย ไม่ไม่ไม่กูไม่สู้เว้ยกูไม่สู้เว้ยกูไม่สู้เว้ยแค่เรื่องผู้หญิงกูไม่อยากทะเลาะกับเพื่อน
มาดิ มาดิ โอ้ยมันมันมันไม่ถูกต้องไอ้เฮีย
ไม่มึง
จะจะคบกันนาน
ก็มึงดูแลเขาไม่ดี
ไม่ดูดูดูแลไม่ดีไงอ่ะมึงไหนมึงบอกดิ
มึงก็เป็นนอกใจเขาเป็นอะไรเขาไง
นอกใจยังไงนอกใจไงไอ้สัตว์
เขาบอกมาอย่างนั้นเขาเจ็บมากเว้ยกูแค่ไม่อยากดูแลหัวใจเขาเว้ย
อย่างมึงเนี่ยดูแลได้ตัวเล็กขนาดนี้มึงดูแลได้เหรอฮะ
ใช่เพื่อนดูแลได้เว้ย
ฮะ
เฮ้ยกูขอโทษเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยกูเพื่อนมึงนะเนี่ย
ไอ้สัตว์ฮะ มึงเพื่อนกูแต่มึงทำอย่างงี้นะ
ใช่มันไม่น่าใช้ความรุนแรงนะเว้ย
คนอื่นเขามีเยอะแยะไอ้เหี้ยโอ้โหมึงมาชอบเลยเนี่ยต่อยกูเลิกกันแล้วกว่าจะกลับไปคบกันก็ได้เว้ยโอ้เหี้ยแล้วมึงทำให้กูอ่ะกูกูมึงก็มองหน้ายังไม่ติดดิเพื่อน
เออกูขอโทษได้ไหมล่ะ
ขอโทษไม่ทันแล้วเพื่อนมึงทำไปแล้วอ่ะเหี้ยมึงคุยกันไปแล้วอ่ะ
กูก็ยังเห็นมึงคุยกับสาวอยู่ในเกมอยู่เลยเพื่อน
ไหนไหนมึงรู้ดีอะไรขนาดนี้ฮะ
ใน ใจกูก็เห็นมึงคุยเห็นอะไรเวลากูไปหามึงหาอะไรไง
ไอ้สัส มันจะคุยอะไรมันมันไม่เกี่ยวหรอกไอ้เหี้ยสุดท้ายแล้วข้างนอกมันก็ดีกว่าข้างในเว้ยเหี้ยแล้วมึงมึงอะไรเนี่ยเหี้ย
ถ้าเกิดว่าข้างนอกดีกว่าข้างในทำไมมึงไม่ดูแลเขาดีๆล่ะเพื่อน
ข้างนอกกูดูแลดีแล้วเพื่อนแต่แค่แบบมันเลิกกันแบบเพราะเหตุผลแบบ
แล้วถ้ามึงดูแลดีทำไมมึงจะเลิกกันล่ะเพื่อน
มันแล้วมึงยุ่งอะไรวะแล้วมึงแล้วไปทำแล้วมึงจะเอาต่อมเหี้ยอะไรฮะ
ไม่กูขอโทษได้ไหมกูชอบเขาเอ้ย
ฮะ ฮะไอ้สัสฮะ
เฮ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮะ มึงยิ้มเหี้ยกูตลกเหรอไอ้สัส
เย็ด กูขอโทษเออกูชอบเขานะเว้ยขอโทษเพื่อน
ฮะ ตลกเหรอ
เฮ้ย
เหี้ยที่มึงทำอย่างเงี้ยมันมันมันถูกต้องไหมมันกูไม่รู้หรอกแต่แต่แต่ที่มึงทำอยู่มันคือมันหักหน้ากูเว้ยคือมึงไม่ไว้หน้ากูไอ้เหี้ย
พอมึงเลิกกันไปแล้วมึงจะเอาอะไรอีกเพื่อน
ไม่มันเลิกกันไปแล้วแต่มันก็ยังกลับมาคบกันได้เหี้ยมึงจะมาอะไรของมึงเนี่ย
คนเรามันกลับมาไม่ได้แล้วเว้ย
สาวคนอื่นเขามีเยอะแยะเหี้ย
แค่นั้นแหละกูก็
เขาไม่ชอบแบบมึงหรอกไอ้ควายตัวเล็กๆผอมๆอ่ะเขาชอบหุ่นหมีครับไอ้โง่รู้เหี้ยอะไรบ้างปะสัตว์หรือชอบเขาอย่างเดียวโทษ
รัก ขอโทษเพื่อนกูขอโทษ เอ้ย
โทษเหี้ยอะไรโทษเหี้ยอะไร
เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเฮ้ย
โทษเหี้ยอะไร โทษเหี้ยอะไรสัตว์
โอ้ เพื่อนมึงจะใช้ความรุนแรงกับกู
มึงยิ้มเหี้ยอะไรมึงมึงมึงหยุดยิ้มดิมึงหยุดยิ้มดิหยุดยิ้มป่ะ
เฮ้ยกูอยู่แล้วกูอยู่แล้วเพื่อน
หยุดยิ้มป่ะไอ้สัตว์ ควยเหี้ย
กูขอโทษเฮ้ยเพื่อนจะทำร้ายข้าวของดิ
สัตว์ที่มึงทำมันมันไม่ถูกเว้ย
จริงก็มาทำแบบนี้กับกูไม่ได้ก็มึงเลิกกันไปแล้วมึงไม่มีสิทธิ์แล้วเว้ย
กูไม่รู้จะพูดยังไงกับมึงวะแต่กูจะบอกไว้เลยถ้าถ้ามึงยังไม่เลิกคุยนะกูจะเอามึงตายอ่ะรอบรอบรอบนี้กูเพิ่งรู้กูแค่เตือนก่อนแล้วกันมึงยิ้มเหี้ยอะไรวะฮะยิ้มเหี้ยอะไรฮะสัตว์ยิ้มเหี้ยยิ้มเหี้ยยิ้มเหี้ยเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเพื่อนกู
ฮะกูไม่อยากทำมึงนะเว้ยสัตว์
เฮ้ย
มึงมึงหยุดยิ้มดิมึงหยุดยิ้มดิสัตว์มึงหยุดยิ้มดิ
นี่
หยุดยิ้มมาฮะ
ยิ้มเออ
ไอ้เหี้ยทำให้กูไม่โอเคเลยเว้ยไอ้เหี้ยสัตว์มึงมึงยิ้มเหี้ย
กูไม่ได้ยิ้มเพื่อน
ฮะสัตว์เว้ย เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยสัตว์ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยฮะ
เฮ้ย เอ้ย
หมดลมจัดเลยเฮียหมดลมจัดเลย เฮีย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย
หวยหมดลมจัดเลย เฮียอยากตายปะถามอยากตายไหม
ไม่เพื่อน
เฮียหวย ตกมากมั้ง
ไม่รู้เลยเฮีย แม่งคลิปก็ไม่ชี้คลิปกูแรงเกินเอากูเกือบตายเฮียฮัลโหลพี่คิงอยู่ไหนเนี่ยเฮียผมจะโดนกระทืบนี่รีบมาเร็วๆเลยแม่งเอาผมจริงว่ะเออเร็วๆเลยเร็วๆเลยแค่นี้แหละ
A few moments later.
อะไรอะไรก็ไม่กูไม่เข้ามาอะไร
ไม่พี่อ่ะไม่เข้ามาตั้งแต่ทีแรกโอ้ผมเกือบตายมันเกือบก็คือผมตายอ่ะเมื่อกี้
อะไรไอไอ
กูเกือบตาย
มันกระทืบยังไงวะ
มันเอาหมอนฟาดเอาเฮ้ยเฮ้ยกูจะ
กระทืบนี่ปะ
เฮ้ย
กระทืบอย่างนี้เลยปะ
เออนี่แหละไม่ต้องทำหน้าอย่างนี้ได้
ไม่กูกูอยากให้มึงแบบวัดมวยกับมันมึงได้วัดมวยไอ้เปียกปะ
ไม่ได้แลกกับมันเอากลัวมันตัวยังใหญ่เลยพี่
แล้วแล้วผมบอกเลยนะถ้ามันไม่กลับมาทำคลิปไม่กลับมาลงคลิปผมจะหาวิธีแกล้งมันอีกนะครับไก่เหี้ยหลังอีกตัวหนึ่งนะโอเคนะครับทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด
อืม
subscribe พี่ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ